สวัสดีครับนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับผู้ชงที่ปรึกษาการขายของ Perfect Car นะครับผมก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ มาส่งมอบรถให้คุณลูกค้ากันนะครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุณลูกค้านิดนึงนะครับผม สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อสาพรครับ ชื่อบีครับ ชื่อเล่นชื่อบี
คุณบีคุณบีมารับรถรุ่นอะไรครับวันนี้
มารับ Toyota Revo ครับ
เป็น Toyota Revo นะครับ 2.4 J Plus นะครับ ปี 2019 นะครับผม ก็มีช่องทางการติดต่อ Perfect Car เราเข้ามาอย่างไรครับ
ครับ ผมดูจากไลฟ์สดของทางเพจครับ แล้วก็เลยได้วิ่งเข้ามาดูเลย
นะครับดูมาจากช่องทางก็คือไลฟ์สดนะครับ ทางเพจได้ทำการไลฟ์สด แล้วก็ได้เข้ามารับชมเนาะแล้วก็วิ่งเข้ามาดูรถเลยนะครับผมคุณบีได้รับโปรโมชั่นอะไรจาก Perfect Car ไปครับ
ครับจองรถ100 บาทครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นช่วยผ่อน เดือนละ5,000 6 เดือนครับ
นะครับก็ย้ำกันอีกทีนะครับ ออกรถ 100 บาทนะครับ ช่วยผ่อน 5,000 นานถึง 6 เดือนเลยนะครับผม ก็นะครับมีตอนนี้ ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ ขออนุญาตไปส่งมอบรถให้กับคุณบีก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ